รัสเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านการส่งออกเครื่องบินรบมาอย่างยาวนาน แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมารัสเซียประสบปัญหาในการส่งออกเครื่องบินรบ เครื่องบินรบที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ ไม่ได้รับความนิยม หรือไม่ได้รับความสนใจมากเหมือนกับในอดีต ซึ่งมันเป็นเพราะอะไร ทางเราได้หาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมแล้วในวิดีโอนี้ ท่านผู้ชมหลายท่านรวมถึงทางเราอาจจะคิดว่ารัสเซียไม่สามารถส่งออกเครื่องบินรบได้มากเหมือนกับในอดีต เป็นผลสืบเนื่องมาจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ซึ่งนั่นก็มีส่วนกับการส่งออกเครื่องบินรบของรัสเซียจริง เนื่องจากในสงครามดังกล่าว มันได้แสดงให้เห็นถึงจุดด้อยของเครื่องบินรบรัสเซียหลายประการ อีกทั้งในสงครามดังกล่าว รัสเซียเองก็ได้สูญเสียเครื่องบินรบไปเป็นจำนวนมาก และพวกเขาจะต้องให้ความสำคัญกับการผลิตเครื่องบินรบเพื่อใช้งานเองให้เป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง ดังนั้นหลายชาติจึงไม่แน่ใจว่าหากสั่งซื้อเครื่องบินจากรัสเซีย พวกเขาจะได้รับมอบเมื่อใด เช่นมีข่าวว่ารัสเซียได้ประกาศเลื่อนการส่งมอบอาวุธบางอย่างให้กับชาติที่ได้สั่งซื้อไว้ก่อนหน้านี้ นอกจากนั้นเมื่อรัสเซียเริ่มสงคราม พวกเขาจึงถูกคว่ำบาตรอย่างรุนแรง ทำให้หลายชาติกังวลที่จะจัดหาเครื่องบินรบจากรัสเซีย เราจะเห็นได้ว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนส่งผลกระทบต่อการค้าอาวุธของรัสเซีย รวมถึงการส่งออกเครื่องบินรบของรัสเซียอย่างมาก แต่ปัญหาการส่งออกที่ทำให้เครื่องบินรบรัสเซียไม่ได้รับความสนใจ หรือไม่ได้มียอดการสั่งซื้อมากเหมือนกับในอดีต ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นตอนที่สงครามดังกล่าวได้เริ่มขึ้น แต่รัสเซียประสบปัญหาการส่งออกเครื่องบินรบมาก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็คือปัญหาเรื่องการคว่ำบาตรจากตะวันตก การขาดเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่หมดความสนใจในเครื่องบินรบรัสเซีย สหรัฐอเมริกาได้คว่ำบาตรรัสเซียมาก่อนที่จะเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนหลายปี ส่งผลทำให้หลายชาติกังวลที่จะจัดหาเครื่องบินรบจากรัสเซีย มีข่าวว่าหลายชาติจำเป็นต้องยกเลิกการสั่งซื้อเครื่องบินจากรัสเซีย หรือล้มเลิกแผนการจัดหาเครื่องบินรบจากรัสเซีย เช่นมีข่าวว่ารัฐบาลอียิปต์ แอลจีเรีย และอินโดนีเซีย ประเทศเหล่านี้ต่างได้ยกเลิกการสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ หรือล้มเลิกแผนการที่จะซื้อเครื่องบินรบจากรัสเซียในที่สุด ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการคว่ำบาตรการส่งออกด้านกลาโหมของรัสเซีย ซึ่งเป็นการห้ามไม่ให้ประเทศอื่น ซื้ออาวุธร้ายแรงจากรัสเซีย ซึ่งนั่นหมายความรวมถึงเครื่องบินรบด้วย การขาดแคลนเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เป็นปัญหาของรัสเซียมาอย่างยาวนาน พวกเขามักจะนำเครื่องบินรุ่นเก่ามาพัฒนาเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ เช่น เครื่องบิน mig35 ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบิน mig29 ที่พวกเราได้พูดถึงในหลายวิดีโอก่อนหน้านี้ หรือเครื่องบิน su35 ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบิน su27 ซึ่งมันทำให้หลายชาติมองว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ของรัสเซียเหล่านี้ เหมือนกับการนำเครื่องบินรูปแบบเก่ามาอัปเกรด ซึ่งขัดกับความต้องการของหลายชาติ ซึ่งพวกเขาต้องการเครื่องบินรบรูปแบบใหม่ ที่สามารถต่อกรกับเครื่องบินรบขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกาได้ ลูกค้ารายใหญ่ที่นำเข้าเครื่องบินจากรัสเซียเป็นจำนวนมากเริ่มไม่สนใจเครื่องบินรบจากรัสเซียเป็นอีกสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกเครื่องบินรบรัสเซียซึ่งรัสเซียมีลูกค้ารายใหญ่ที่นำเข้าเครื่องบินรบจากรัสเซียจำนวนมากคือจีนกับอินเดียหลายปีที่ผ่านมาจีนนำเข้าเครื่องบินรบจากรัสเซียน้อยกว่าในอดีตมากเช่นมีการซื้อเครื่องบินsu35 จากรัสเซียเพียงแค่ 24 ลำเท่านั้น นั่นเป็นเพราะว่าจีนสามารถพัฒนาเครื่องบินรบได้เองและมันแสดงให้เห็นว่าจีนมองว่าเครื่องบินที่พวกเขาพัฒนาขึ้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเครื่องบินรบที่พัฒนาและผลิตขึ้นโดยรัสเซีย ส่วนอินเดียในปัจจุบันอินเดียยังคงพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียอย่างมากและยังคงเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่นิยมอาวุธจากรัสเซียแต่หลายปีที่ผ่านมาพวกเขานำเข้าเครื่องบินรบจากรัสเซียน้อยลงเนื่องจากพวกเขาสามารถผลิตเครื่องบินได้เองเหมือนกับจีนแม้ว่าพวกเขาจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอยู่ก็ตามนอกจากนั้นพวกเขายังหันไปให้ความสนใจเครื่องบินรบจากยุโรปอีกด้วย